สวัสดีครับทุกท่าน พบกันอีกครั้งนะครับกับมั่งคั่งอย่างยั่งยืนครับ episode ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ว่าที่หุ้น ไอ พี โอ นะครับ หุ้น KLINIQUE ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สามารถติดต่อมั่งคั่งอย่างยั่งยืนได้ สอง ช่องทางนะครับ ทั้งทาง Facebook มั่งคั่งอย่างยั่งยืน แล้วก็ YouTube Channel มั่งคั่งอย่างยั่งยืนครับ วันนี้ครับ episode ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ เราจะพูดถึงเรื่องเอ่อว่าที่หุ้น ไอ พี โอ นะครับ เพราะยังไม่เข้าตลาดหลักทรัพย์ ยังไม่มีการกำหนดวันที่ชัดเจนนะครับ หุ้น KLINIQUE เน้นย้ำนะครับ วิดีโอชุดนี้เพื่อการศึกษาแลกเปลี่ยนข้อมูลเท่านั้นนะครับ ทางผู้จัดทำไม่ได้มีผลประโยชน์ใดๆจากหุ้นในวิดีโอชุดนี้นะครับผม แล้วก็ต้องกวนต้องรบกวนทางผู้ฟังนะครับ ลองไปทบทวนข้อมูลนะครับ มีคำถามมีข้อสงสัยมีแนะนำนะครับ สามารถส่งมาทางได้ผมได้เลยนะครับ มั่งคั่งอย่างยั่งยืน episode ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ครับ หุ้น KLINIQUE ว่าที่หุ้น ไอ พี โอ ถ้าเราเข้าเรื่องของตัว settrade ดอท คอม นะครับ settrade ดอท คอม เนี่ย เรื่องของเอ่อเมนูเรื่องของ upcoming ไอ พี โอ นะครับ เราจะเห็นเรื่องของตัว The KLINIQUE นะครับ KLINIQUE ก็คือบริษัท The KLINIQUE KLINIQUE เวชกรรม เวชกรรมนะครับ จำกัดมหาชนนะครับ อยู่ในตลาดหลักทรัพย์รองนะ คือตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับ เขาบอกว่าบริษัทนี้คือลักษณะธุรกิจคือ คลินิกเวชกรรมด้านผิวหนัง ความงาม ศัลยกรรม ตกแต่ง และการดูแลป้องกันฟื้นฟูสุขภาพ กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับ ก็อยู่บริการนะครับ ราคาเสนอขาย ยี่สิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์นะครับอ่ะระยะเวลาการเสนอขาย ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ มูลค่าการระดมทุน หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท เขาบอกวันที่เริ่มซื้อขายนะครับ วันจันทร์นี้ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ถ้าเราคลิกเรื่องของตัวเว็บเว็บไซต์บริษัทนะครับ มารู้จักกัน ก็ Why the KLINIQUE นะครับ เขาบอกว่า The KLINIQUE เป็นผู้นำอันดับหนึ่งนะครับ นวัตกรรมยกระดับปรับรูปหน้าฟื้นฟูนะครับ ใช้ประโยชน์จากสหรัฐอเมริกาเนาะ ตามมาตรฐานสหรัฐอเมริกา ยู เอส เอฟ ดี เอ ยุโรปนะครับ ก็เป็นคลินิกเสริมความงาม ถ้าเราพูดสั้นๆนะครับ แต่มี มีเขาเรียกว่ามีฟังก์ชันหลากหลาย ซึ่งเขาบอกว่าเขาเริ่มเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ได้เรื่องของรางวัลนะครับ Asia Pacific Award นะครับผม แล้วก็ปี สองพันสิบห้า ถึงนี้ก็ได้รางวัล Thermofast คลินิกอันดับหนึ่งของเอเชียเหมือนกันนะครับ ก็ได้รางวัลมาเรื่อยๆนะครับ เพิ่มเรื่องของเครื่องมือเครื่องใช้นะครับผมนะสองพันสิบหก ก็ได้เรื่องของ Copper Copper Mobile นะครับ Copper Mobile ยู วาย เอ จี Laser นะครับ สองพันสิบเจ็ด ก็ Top Galderma Iconic Clinic นะครับ สองพันสิบเก้า นะครับ Top Allergen นะครับ Authentic Woman นะครับ สองพันยี่สิบ ก็คือ Super HIFU นะครับณจุดนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ Iconic Thermage นะครับ เอฟ แอล เอ็กซ์ นี่คือรางวัลที่เขาได้มาตลอดของทางคลินิกนะครับ คลินิกเวชกรรม ซึ่งเขาบอกว่าเขามีความพร้อมนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเขาใช้คุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ brand ambassador นะครับ เป็นคนเป็นเป็นดาราเป็นเป็นเป็นแบรนด์ของของ The KLINIQUE นะครับผม แล้วเขาบอกว่าตอนนี้เขามีสาขาให้บริการมากถึง สามสิบ แห่งทั่วประเทศ ประเด็นต่อมานะครับสำหรับหุ้น The KLINIQUE คลินิกเวชกรรมเนี่ยนะครับ ถ้าเราดูกดไปที่ตรง Company Roadshow เราจะเห็นเรื่องของ ข้อมูลนะครับ ลองอ่านดูแล้วน่าสนใจนะครับ เจ้าของก็คือคุณนายแพทย์อภิรุธทองวัฒน์นะครับ เปิด The KLINIQUE สาขาแรกที่สยามสแควร์ ด้วยเทคโนโลยีเลเซอร์แทนการรักษาผิวหนังแบบเดิมๆ นี่คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ก็ สิบสาม สิบสี่ ปีมาละ ต่อมาก็ดำเนินปรับโครงสร้างสาขาให้อยู่ภายใต้บริษัท The KLINIQUE คลินิกเวชกรรมจำกัดมหาชนนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ สร้างรายได้มากกว่าพันล้าน ต้องบอกว่าโอ้ปีช่วงนี้คนฮิตมากเลยนะครับ ฟิลลงฟิลเลอร์ โบท็อกเลเซอร์เนี่ย รายได้มากกว่าพันล้านนะครับ แล้วก็ไว้วางใจจากลูกค้าเนี่ยแสนรายใน สามสิบ สาขา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มีบริษัทเอกชัยการแพทย์นะครับ เข้ามาซื้อหุ้นร้อยละสิบนะครับ ตอกย้ำความแข็งแกร่งด้วยพันธมิตรอย่างบริษัทเอกชัยการแพทย์ จำกัดมหาชน อี เค เอช เข้าลงทุนร้อยละสิบ แล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ มี สามสิบเก้า สาขานะครับ เปิดตัวศูนย์ศัลยกรรมและสร้าง sub-brand ครั้งแรกภายใต้ชื่อ แอล เอ บี เอ็กซ์ สยามสแควร์ จุดเด่นของคลินิกนะครับ เขาบอกว่าเป็นเรื่องของคุณภาพทีมแพทย์นะครับ เป็นเรื่องของนวัตกรรมเครื่องมือทางการแพทย์ แล้วก็เป็นเรื่องของ branding ที่แข็งแกร่งและฐานลูกค้ากว่า สองแสน ราย อันนี้ก็เป็นรูปรูปเรื่องของสิ่งที่เขาทำนะครับ Cool Laser นะครับ Copper Bromide Thermage นะครับ แล้วก็นะ อี เอ็ม Scrap นะครับ นี่ผมไม่ค่อยไม่ค่อยเชี่ยวชาญเหมือนกัน แต่ทีนี้เขาบอกเขาบอกว่า selecting only ยู เอส เอฟ ดี เอ medical equipment to safely delivering the best result นะครับ ใช้เครื่องมือนะครับ ที่ได้รับมาตรฐานทางการแพทย์จากสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าไอ้เครื่องมือ การทำงานการทำทรีทเมนต์ต่างๆเนี่ยจะได้สร้างสร้างความปลอดภัยสูงสุด ทำเรื่องของพลาสติกนะครับศัลยกรรมพลาสติกนะครับ ก็ทำ reconstruction ก็ทำนะครับ แล้วผมว่านี่คิ้วจมูกลดเอวต่างๆนะครับ ก็ทำหมด เพื่อมั่นใจว่า ถูกต้องนะครับ แล้วก็เรื่องที่เพิ่มขึ้นก็คือเรื่องของ wellness นะครับ regenerative wellness regenerative ก็คือจะกลับมาเยาว์วัยมากขึ้นนะครับ กลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวเหมือนเดิมเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาทำเรื่องของ cellular matrix น่าจะเป็นวิเคราะห์เลือดนะครับ ให้วิตามินนะครับผม ให้คริสตัลไว้นะครับ สร้างอันต้าน่าจะเป็นยกหน้าต่างๆ เพิ่มมากขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าจริงเพื่อให้มั่นใจว่าลูกค้าเนี่ยสุขภาพอนามัยนะครับฟิตเนสนะครับ อาหาร การ appearance การเผยโฉมเรื่องการนอนแล้วก็ mindful เนี่ยมันดูดีขึ้นนะครับ ชัดเจนยิ่งขึ้น ส่วนที่เขาทำเพิ่มขึ้นมาคือเครื่องสำอางนะครับ cosmeceutical นะครับ ซึ่งเขาว่ามีสูตรพิเศษของเขาเองที่เขาทำมาเพื่อปรับปรุงคุณภาพผิวนะครับ นี่คือเป็น product เขา แต่เขาจะว่าต้องไปซื้อได้นะครับ ซื้อได้เฉพาะลูกค้าที่คลินิกนะครับ ที่ต้องไปใช้บริการในคลินิกต่างๆ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็นี่คือหน้าตานะครับ รางวัลนะครับ not one year without award นะครับเพราะได้รางวัลมาทุกปีได้รางวัลมาทุกปีนะครับ ที่เขาทำมาขึ้นมา ซึ่งก็บอกว่าล่าสุดนะครับมี สามสิบเก้า สาขาเขาเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ยี่สิบห้า สาขานะครับจนมาถึง สามสิบเก้า สาขาในในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ต้องว่ารายได้เนี่ยกลับมาเติบโตแล้วนะครับ เทียบกับก่อนโควิดด้วยซ้ำนะครับผม ตอนนี้คือ เรียกว่าตอนนี้โอ้โหดีมากเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงไปอย่างมากนะครับ แล้วก็เรื่องของการใช้จ่ายก็บอกว่า fully book นะครับผม เนี่ยเขาโชว์รายได้นะโชว์รายได้ก็คือ เก้าร้อย กว่าล้านบาทนะครับ หก เดือนแรกตอนนี้ก็คือ เจ็ดร้อยสิบห้า ล้านบาท Gross Profit นะครับ สี่ร้อยเก้า ล้านบาท หก เดือนแรกนะครับผม สี่ร้อยเก้า ล้านบาทเติบโตต่อเนื่อง EBITDA ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทในช่วง หก หก เดือนแรกนะครับ ยังไม่ได้ประกาศผลมา แต่ปีที่แล้วคือ สองร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท Net Profit ครับ ล่าสุดก็ไม่ได้โชว์ตัวเลขนะครับผม ตัวเลขมันหายไปเนาะ แต่เขาบอกว่าปีที่แล้วคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทนะครับ ถ้าดูดูกราฟก็ต้องบอกว่า ปีนี้เราไอ้ Net Profit น่าจะสูงกว่าปีก่อนแน่นอนนะครับ แผนการลงทุนได้เงินทำอะไรครับ เขาบอกว่าเรื่องแรกก็คือ ลงทุนในการขยายกิจการและซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ เขาบอกว่าจำนวนเงินลงทุนเนี่ยคลินิกเวชกรรมเนี่ย สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ล้านบาทต่อสาขา ศูนย์ศัลยกรรมก็คือ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาทต่อสาขานะครับ ระยะเวลาคืนทุน โอ้โห คลินิกเวชกรรมครับ สองถึงสาม ปี ศูนย์ศัลยกรรมนะครับ สามถึงสี่ ปี เครื่องมือทางการแพทย์ครับ สองถึงสาม ปีนะครับผมนี่คือเรื่องแรก เรื่องที่สองคือการลงทุนและพัฒนาด้านเทคโนโลยีและดิจิทัลครับ ลงทุนพัฒนาระบบบัญชีให้เชื่อมโยงกับระบบการขายหน้าร้าน เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และสามารถบันทึกธุรกรรมแบบทันทีหรือว่าเรียลไทม์นะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านบาท ระยะเวลาเริ่มโครงการก็ประมาณกลางปีหน้านะครับผม อัตราส่วนทางการเงินครับ แข็งแกร่งนะครับ D ต่อ E นะครับ Debt ต่อ Equity ลดลงเรื่อยๆละตอนนี้อยู่ที่ สามจุดห้าแปด เท่านะครับ ส่วนถ้าอัตราส่วน ดี อี เขาบอกว่าไม่รวม unearned revenue นะครับ และ อาร์ โอ ยู เนี่ยที่เขาบอกว่าจริงๆก็คือ right of use พวก พวกอสังหาที่เขาต้องเช่าที่ต่างๆเนี่ยนะครับ ดี อี ต่ำมากนะครับเหลือแค่ ศูนย์จุดแปดเก้า เท่า นะไตรมาสสองที่ผ่านมา เน้นย้ำนะครับ Health เรื่องของการใช้จ่ายเรื่องของ Health เนี่ยยังสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ Urbanization ก็คือคนมาอยู่กับเมืองเนี่ยก็เยอะขึ้นนะครับ Elderly population คนแก่ก็สูงอายุเยอะขึ้นนะครับผม แล้วก็ global medical tourism market size ก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เขาบอกว่า The KLINIQUE ก็น่าจะอยู่ในในเขาเรียกนะ the right industry นะครับ แล้วก็ the right time อย่าลืมนะครับ ก็ใครมีหุ้นตัวนี้นะครับ จองไปละนะครับ ยี่สิบแปด ตุลาถึง หนึ่ง พฤศจิกายนเนี่ย ลองฝากคอมเมนต์มาได้ดูนะครับ ลองฝากคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมก็ไม่ได้จองตัวนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเข้าตลาดใหม่ ถ้าข้อมูลถูกต้องก็จะเข้าวันจันทร์นี้นะครับ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ลองมาไล่ดูข้อมูลกัน นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ จบนะครับ episode ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ว่าที่หุ้น IPO หุ้น KLINIQUE มั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะครับ เน้นย้ำนะครับ ใช้ข้อมูลด้วยอย่างระมัดระวังสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ